สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขายายเที่ยง เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิวเขายายเที่ยงกันค่ะ เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อน บัตรอะไรนะ ตั๋วสองแถว เราจะไปตามจุดนี้เลย บัตรยี่สิบบาทปะ
ยี่สิบบาท
อ่ะเขาพาพาไปตามจุด เดี๋ยวรอรถ รถสองแถว ตามคิว
เดี๋ยวเราก็คิวต่อไปเป็นคิวของเรา
เกาะ
ทริปนี้จะเป็นทริปที่เราจะพาไปชมวิว
คิวทัศน์
มันมาหลายครั้งแล้วนะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราพาไปที่ใหม่ เราจะพาไปที่ใหม่ รถมาแล้ว
แคมแฟ <laughs> ลงแล้วรถสองแถว
ดูว่าเราจะไปที่ไหนกัน
แล้วไปไหนต่อเอ่
<laughs>
ย
รู้สึกว่าจะ เอ่อ แถวนี้จะวังเวงมากนะ
แล้วเราก็ออกมาขึ้นตรงนี้เหรอคะ ไปไปเก็บเห็ดอยู่ไสน้อบัดนี้ พี่น้อง เพิ่นสิพาข้อยไปเก็บเห็ด
ดู ซุ้มน้ำผึ้งป่า
ไสล่ะ
ว่างเลย ว่างเลย
ไปทางใดต่อค่ะ
<laughs> ไป
มีลายแทงบ่คะ เที่ยง
ไปตามลูกศรจ้า เส้นทาง จักรยานภูเขา ข้างบนนี่ก็มีที่นั่งเยอะ
ที่เห็นสมัยตอนเรียนเนี่ย
โอ้
ปลูกใหม่หมด
เอา
เชน เราได้มา เราได้ของเล่นใหม่
นี่คืออะไร
หนังกระติกไง
แล้วอะไรแล้วอะไรอยู่ในถุง
อะไรอยู่ในถุง
ไหนดู
ไม่มีอ่ะ
แล้วจะมายิงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไปดูถามเขา
ใช่เลย
ไป
<laughs> นี่คือ หนังกระติก นี่ นี่คือ ลูก
ลูกอะไรลูกอะไร
ลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรอ่ะ
ยอดต้นหม่อนครับ มันหม่อนลูก
เม็ดบักคา
บอก
เม็ดบักคาบ่
เหมือนกับอ่า
ใช่ไหมหนู
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
เอาเอาไปยิงแล้วเหมือนกับว่าเรา
ไป
ปลูกป่าเนี่ยเหรอ
เออใช่ไง
ใช่ไหม
เออ ปลูกป่าลอยฟ้าไง
อ๋อ ฉันกลัวยิงโดนหัวเขา ฉันเคยยิง
เฮ้ยอื้อหือ
อืมหลังคารถใครวะ เดี๋ยว นี่เราจะปลูกป่า ปลูกป่าลอยฟ้า อืม อืม
ฉันยิงมั่งดิ
ฮะ
<laughs>
ฉันฉันยิงลงไปฉันก็เสียวใส่ ฉันกลัวตัวฉันลงไป อ๋อ ไหนอ่ะ ยิงแล้วเหรอ
มองไม่เห็นนะ
อ่ะ ไม่
เธอไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นมือหนังสติ๊กเก่า
เหรอ เอากบเหรอ <laughs>
เคยยิงเครื่องบินตกมาแล้วครั้งหนึ่ง
ลูกกระสุนหมดแล้ว
เหลือสองลูก
อ้าวเหรอ <laughs> ยังไม่หมดทุกคน ดีดปากตัวเองนะ หมดยัง
หมดแล้ว
ปะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอ่ะ
อืม ไป
อ่ะ
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าต้น นนทรีครับ
อืม
ที่เขาเก็บไปอันนี้ครับไปยิงหนังกระติก ด้วยลูกอันนี้ครับ
อันนี้มา ทุกวันเลยปะเนี่ย
ป่าครับจะมาทุกวันอาทิตย์ครับ
อ๋อ
เพราะปู่จะวิ่งทุกวันอาทิตย์ครับ
อืมปู่เป็นคนขับรถใช่ไหม
ครับผม
นี่หนูก็รู้หมดเลยดิแถวนี้
ครับผม
คือตอนนี้เรา กลับไปตรงนี้เราก็จะขึ้นไปที่เรา
ไปที่เดิมครับ
ที่เดิมใช่ไหม
ครับผม
คือหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวถ้ามาอีกทีนึงก็จะมา พาไปดูไอ้นี่ก็ได้ครับเรียนทดลองปลูกสตรอเบอรี่แต่อันนี้มัน มันตายมันเหี่ยวไปหมดแล้วครับไม่มีคนมาดูแล
อืม คือปกติมันมีตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบลูก แดงๆหวานๆนะครับ เนี่ยดอเด็กนะครับ กลุ่ม
อืม
เด็กๆนะครับ
ครั้งที่แล้วมาเราก็วนรถวง
มานำเที่ยวอย่างนี้
มานำเที่ยวนะครับ แล้วก็ได้ทิปวันละยี่สิบบาทครับ
อ๋อวันละ
ยี่สิบบาท
<laughs> วันละหรือเที่ยวละ
เที่ยวละยี่สิบบาท
อ๋อ <laughs> นึกว่าวันละ
อยู่ปอไหนแล้วเราเนี่ย
อยู่ป สี่แล้วครับ
ปสี่เก่งจังเลย อันนี้คือมาหารายได้พิเศษใช่ไหม
ครับผม
<laughs>
ไม่ใช่มาช่วยปลูกครับ
ชื่ออะไรเราเนี่ย
ชื่อ อ่อมครับ ไม่ใช่ครับอีกคันนึงครับ
ออม
อ่อมครับ
อ๋อม
ครับผม
โอ้ <laughs> นึกว่าออม วันนี้ได้หลายร้อยแล้วดิ
ได้เพิ่งได้แค่ หกสิบบาทนี่
อู้ได้ตั้งเยอะแน่
<laughs> นี่ครับไกด์ตัวน้อยเรา
นะครับแต่คันนั้นเหมือนเดิม
นี่เราก็ต้องรอให้คนเต็มใช่ไหม
เดี๋ยวเขาเข้าห้องน้ำอยู่
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกลับแล้วครับ นี่ก็หมดแล้วน่าจะเป็น มีที่เดียวที่จุดชมวิว
ต้องรอรอคนเต็มก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว
กำลังลงมา
จะไปที่
เปล่า
สัน อ่างเก็บน้ำ
อ่าตัวเล็กไม่มานั่งหลังเหรอ
ก่อนกลับ
ไกลเหมือนกันนะ ถ้าเดินอ่ะ
<laughs> เอาถ้าเดินก็กัน
ดี โอ้ดีนะเราซื้อบัตรน่ะ ไม่งั้นขาเราเป็นน่องไก่แน่ ขาปั้นแท้
<laughs>
ขอเดินขึ้นหน่อย
ตอนนี้เราจะไปแบบ
เดินอ่ะ
เดิน <chuckles> เดินอะ <chuckles>
เพราะเพราะอะไรถึงเดินคะคุณ
อา เพราะเราจะไม่ไปไกลไง
เพราะเราไม่ได้ปั่นจักรยานไงเราถึงต้องเดิน
เออเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าปาก ก็ก็ไม่เหนื่อยอ่ะ <laughs> แต่ขอร้องเช่าจักรยานได้เปล่า มันแบบบรรยากาศได้มากทุกคนตอนนี้ คือแบบคือบรรยากาศดีอ่ะ มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนาวในในอะ
หนาวข้างใน
จริง
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวนะใกล้จะถึงตรงนั้นแล้วจุดชมวิว ถ้ามองลงไปมันจะเห็นมอเตอร์เวย์เลยนะทุกคน ถ้าถ้าอยู่ดึกกว่านี้หรือว่ามืดกว่านี้เอาผ้าห่มโตโต้มาด้วยก็ดีนะ
<laughs>
พูดจริงบอกตรง ตอนเนี้ยเริ่มละเริ่มละเริ่มหนาวละ คนเยอะมากช่วงบรรยากาศตอนเย็นๆอ่ะ ทุกคนดูหันหันกล้องไปให้ดู คนเยอะมากทำไมถึงคนเยอะ
ก็มันเป็นวันอาทิตย์ไง
ใช่ วันอาทิตย์ แล้วก็มาเอาบรรยากาศบรรยากาศคือดีมาก
ถ้าใครที่ชอบแบบพักอยู่อะนะ มาพักแบบ
อืม
มาพักใกล้ ๆ แถวเนี้ย
ใช่
เราก็จะ
รีสอร์ทเยอะนะทุกคน
อืม มันจะเป็นแบบอีกอารมณ์หนึ่งของการชมวิว
ทิวทัศน์
อืม
<laughs>
เพราะว่า เพราะว่าถ้ามันไม่มีแดดมันก็จะ
มันก็จะบด
เออ โอ้โฮ
<laughs> เออ อะไรวะภาษาไทย
<laughs> เย็นนะ
เย็น
อืม มองไปทางโน้นดิ เหมือนเขาสามวาฬเลยอะ เหมือนหินสามวาฬเลยไหม ดูดิ
แต่ก่อนเข้ามานะเขาก็ตรวจวัดอุณหภูมิเราก่อนนะ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาก็ได้ เขาก็มีระบบป้องกันของเขาดีเหมือนกัน แมสเนี่ยที่สำคัญ ไม่มีห้ามเข้า ไม่ว่าที่ไหน อย่าลืมกดติดตามขาเลาะอินดี้ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้